สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาถอนไม้ส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับกำลังจะอ้วนนะครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็เต็มแต่ว่ามันเต็มท่อก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ใส่ท่อนิ้ว2ไว้นะครับไม้กำลังเดินนะครับไม้กำลังสร้างคอนะครับ การที่เราใส่ท่อเล็กเกินไปนะครับมันทำให้ไม้มันเต็มท่อรากเต็มท่อแล้วเราจำเป็นต้องถอนนะครับมันเลยยังไม่อ้วนเต็มที่นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ชั้นกิ่งดีมากนะครับ ใบสวยด้วยนะครับ วันนี้ถอนมา2ต้นนะครับ วันนี้ถอนมา2ต้นให้กับลูกค้านะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็บรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับทำอะไรไม่ได้ได้แต่ล้างใบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็อย่าลืมล้างใบกันนะครับเดี๋ยวไม้จะเป็นเชื้อลงเชื้อราแล้วก็ทำให้ เน่าทางใบได้นะครับ ตัวนี้ก็ ถอนส่งลูกค้าก่อนนะครับชุดไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับแบ่งไปประมาณ60กว่าต้นนะครับมีเพื่อนๆหลังไมค์บอกว่าอยากได้เพิ่มอีกนะครับถอนให้หน่อยก็เลยถอนให้ตามคำขอครับ